ผู้ที่เกิดในวันเสาร์นะครับการงานยังไม่เดินหน้าสักเท่าไหร่นะครับคนที่ รอทำงานรอฟังผลงานหรือว่าส่งงานไปแล้วรอคอมเมนต์รอการตัดสินใจอะไรบางอย่างเนี่ยงานอาจจะมีความล่าช้าเกิดขึ้นได้นะครับทำให้เราเนี่ยมันอยู่ภาวะเขาเรียกว่าเกียร์ว่างไปข้างหน้าก็ไม่ได้ถอยหลังก็ไม่ได้ลักษณะนี้ครับเพราะว่างานมันอาจจะต้องรอหลายๆอย่างนะครับหรือว่าคนไม่ได้กำลังรอเรื่องผลงานเลยนะครับวันนี้เนี่ยงานก็จะไม่ได้เยอะมากครับมันเหมือนงานแบบปานกลางสบายๆขี้เกียจทำไม่ค่อยอยากทำเบื่อๆหน่ายๆลักษณะนี้ครับส่วนด้านเกี่ยวกับธุรกิจการค้านะครับมันก็ดูเงียบเหงานิดๆนะฮะมันยังไม่ค่อยมีลูกค้าเข้ามาติดต่อพูดคุยมาติดต่อซื้อขายอะไรมากมายครับมันลักษณะแบบเงียบเหงานิดๆนะฮะก็ทำใจนิดนึง มาที่เรื่องการเงินครับการเงินเนี่ย อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือเรื่องการเงินนะคนในครอบครัวญาติมิตรเพื่อนฝูงนะครับอาจจะมาขอหยิบยืม หรือว่าขอให้ช่วยเรื่องเงินทองนิดนึงครับซึ่งเราก็อาจจะตึงๆลำบากติดขัดเดือดร้อนได้เหมือนกันนะครับยังไงก็ต้องระมัดระวังนิดนึงครับเรื่องเกี่ยวกับการให้ความช่วยเหลือคนอื่นด้านการเงินส่วนมาที่ด้านการลงทุนการเสี่ยงโชคต่างๆควรงดครับในวันนี้ดวงเรื่องการเงินไม่ค่อยดีนะครับ นอกจากนี้แล้วนะครับระมัดระวังความผิดพลาดเกี่ยวกับด้านการลงทุนด้วยนะครับวันนี้พยายามไม่ควรโยกย้ายถ่ายเทเรื่องเงินทั้งหลายเลย มาที่เรื่องความรักนะครับดวงความรักยังสำหรับคนโสดเนี่ยยังไม่ได้โดดเด่นมากนะครับถ้าเจอกันก็คือเรื่องงานอย่างเดียวนะครับเป็นผู้หลักผู้ใหญ่หรือมีความเป็นผู้ใหญ่ค่อนข้างสูงให้คำปรึกษากันติดต่อกันในเรื่องหน้าที่การงานส่วนคู่ครองคนรักแล้วดูแล้วเหมือนมีเรื่องอึดอัดต่อกันนะครับหรือว่ามีเรื่องกดดันกันเรื่องที่ ยังไม่ค่อยพึงพอใจต่อกันแต่ยังไม่ยอมยกขึ้นมาพูดในประเด็นนี้นะครับมันก็เลยเหมือนกับ ตึงๆต่อกันนะครับยังไงก็มีปัญหาอะไรก็ให้รีบ พูดจากันในวันนี้นะครับอย่าปล่อยไว้นานมันจะไม่ดีนะครับ